สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา PUG Studio และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า The Roundup No Way Out และนี่ก็เป็นภาคที่ สาม แล้วนะครับ เป็นเรื่องราวภาคต่อของสายสืบคนคุ้นเคย มาซอกโด พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับศัตรูใหม่ที่ทรงอิทธิพล อย่างจูซองชอน พร้อมทั้งยังมีกลุ่มแก๊งยากุซ่าเข้ามาพัวพัน และเอี่ยวกับคดีใหม่ที่เขานั้นต้องสะสางอีกด้วย และหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับเรื่องราวเริ่มขึ้นมาในปี สองพันสิบห้า ณ ท่าเรืออินชอนใต้ ซึ่งเราจะได้เห็นว่ามีกลุ่มยากุซ่าญี่ปุ่น ได้ลักลอบนำแป้งที่มีชื่อว่าไฮเปอร์ เข้ามาค้าขายยังประเทศเกาหลี เป็นจำนวนมากกว่า ยี่สิบ กิโลกรัม และในตอนนั้นตำรวจที่ชื่อว่าผู้กองจอง เขาก็ถูกมาเฟียจับได้ และโดนเอาท่อนเหล็กฟาดไปที่เขา จนเขาถึงแก่ความตาย ก่อนที่เขานั้นจะมาบอกกับลูกน้องที่มีชื่อว่าโทโมะว่าให้เตรียมตัวให้พร้อม เพราะพรุ่งนี้พวกเราจะมีนัดกับคนซื้อและหนังก็ตัดกลับมาที่ใจกลางเมืองประเทศเกาหลีอีกครั้ง ในตอนนี้ก็เกิดเหตุความวุ่นวายบนท้องถนน เพราะว่าพวกนักเลงได้มาลุมกระทืบคนขับรถแท็กซี่ แต่ทว่านั่นก็อยู่ในสายตาของตำรวจรุ่นใหญ่อย่างมาซอกโด เขาได้แหวกวงล้อมและพูดออกมาว่าหยุดกลางได้แล้ว ไอ้พวกเวร แต่ว่านักเลงกระจอกพวกนั้นก็ไม่รู้ว่ามาซอกโดนั้นคือใคร มาเลยตรงเข้าไปหาเขาและก็เหวี่ยงหมัดไปที่เขา แต่นักเลงกระจอกเพียงสามคนนั้นก็ไม่ขนามือมาซอกโดเลย เขาชกพวกมันทั้งสามคนจนร่วงไปนอนกองกับพื้น และนั่นก็กลายเป็นข่าวอีกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกภาค หลังจากนั้นมาซอกโดก็ได้เข้ามาที่สถานีตำรวจ หัวหน้าของเขาก็พูดเรื่องที่มาซอกโดนั้นไปต่อยผู้ต้องหากลางถนน และก็บอกให้เพลามือลงบ้าง หลังจากนั้นหัวหน้าก็ได้แกะกล่องยาเพิ่มพลัง แล้วก็แจกให้กับลูกน้องของเขาทุกคน ยกเว้นมาซอกโด แต่ทว่ามาซอกโดนั้นก็ไปแย่งเขากินมากกว่าครึ่งกล่อง ซึ่งในตอนนั้นเองนายตำรวจมินแจก็ได้มาแจ้งกับหัวหน้าว่ามีคดีเข้ามาใหม่ ด้านมาซอกโดนั้นจึงเดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุ และก็พบว่ามีกู้ภัยมาเก็บศพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ร่วงลงมาจากชั้นแปดแล้วก็ได้ทราบข่าวเพิ่มเติมว่าเธอมาที่โรงแรมกับผู้ชาย แต่ว่ากล้องวงจรปิดจับหน้าผู้ชายได้ไม่ชัด และไม่นานหลังจากนั้นผลการชันสูตรของหญิงคนนี้ก็ออกมา ซึ่งหมอนั้นก็ได้แจ้งเธอว่าเธอคนนี้เสียชีวิตก่อนจะตกลงมา จากอาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน และจากการตรวจสอบก็พบว่าร่างกายของเธอนั้นเต็มไปด้วยแป้งที่มีชื่อว่าไฮเปอร์ ด้านมาซอกโดนั้นก็จะไปตามหาเบาะแสที่เขาได้มา นั่นคือการไปที่คลับส้มและในคืนนั้นมาซอกโดกับมินแจก็ได้มาที่คลับ และเมื่อพวกเขาขึ้นไปชั้นบน ก็พบว่ามีวัยรุ่นกำลังซื้อขายแป้งกันอยู่ มาซอกโดจึงจับกล้องโทรศัพท์ถ่ายรูปพวกมันไว้ พวกมันเลยถามเขากลับมาว่าเขาคือใคร ซึ่งมาซอกโดนั้นจึงผลักหน้ามันออกไปก่อนจะเกิดการปะทะกันขึ้น พวกมันก็เข้ามาทีละคน แต่ว่ามาซอกโดก็จัดการต่อยพวกมันล้มลงไปจนหมด จากนั้นมาซอกโดก็เรียกตำรวจเข้ามาจับกลุ่มและรวมถึงเจ้าของคลับด้วยส่วนทางด้านพ่อค้าแป้งอย่างซองชอนและโทโมะมันได้มาหาคนซื้อแป้ง และคนที่มาซื้อนั้นเป็นสุภาพสตรีที่มาจากเมืองจีน แล้วเธอก็ถามซองชอนว่าเขามีของให้เธอมากเท่าไหร่ ด้านซองชอนนั้นก็บอกว่าเขานั้นมีของอยู่ ยี่สิบ กิโล เป็นของดีแล้วเขาขอเสนอขายในราคา สามสิบ ล้านดอลลาร์ซึ่งเธอนั้นก็ตกลงที่จะทำธุรกิจกับเขานะครับส่วนทางด้านมาซอกโดก็ได้มาดูกล้องวงจรปิดและก็พบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งลากผู้หญิงที่ตกลงมาจากชั้นแปดของโรงแรมก่อนที่จะให้ทีมงานของเขาสเก็ตภาพชายคนนั้นออกมาแล้วก็เอารูปมาให้เจ้าของคลับดูแล้วถามว่ารู้จักกับคนคนนี้ไหมด้านเจ้าของคลับก็บอกว่าเขานั้นไม่รู้จักและเจ้าของคลับก็ยังไม่ยอมพูดอะไรซึ่งในตอนนั้นหัวหน้าของมาซอกโดนั้นเขาก็รู้ทันนะครับก่อนที่จะห้ามเขาและบอกว่านายอย่าซ้อมผู้ต้องหาเลยด้านมาซอกโดเลยบอกกับลูกน้องว่างั้นเรามาทำความสะอาดห้องกันดีกว่าซึ่งลูกน้องของมาซอกโดนั้นพวกเขาก็เข้าใจทันทีจากนั้นก็มีเสียงดังออกมามาซอกโดได้จัดการเจ้าของคลับจนล้มและลงไปนอนบนโต๊ะแล้วเมื่อโดนตบบ้องหูไปแล้วเขาก็ยอมเล่าทุกอย่างให้ฟังแล้วก็บอกว่าผู้ชายในภาพสเก็ตคนนี้มันมีชื่อว่าฮิโรชิโดยมันจะมาที่คลับสัปดาห์ละหนึ่งครั้งและเขาก็เป็นคนปล่อยปละละเลยเพราะมันทำให้ยอดขายของร้านเพิ่มมากขึ้นด้านมาซอกโดเมื่อทราบข่าวดังนั้นเขาก็เลยวางแผนแล้วทางทีมตำรวจก็เริ่มปฏิบัติการทันทีต่อมามาซอกโดได้นั่งรถไปที่กังนัมกับมินแจและซาซิมิแล้วมาซอกโดก็จะให้ซาซิมิพาเขาไปที่ผับของอุนจุนแล้วเมื่อมาถึงก็ได้เจอกับพี่ชายของอุนจุนมาซอกโดก็บอกว่าเขานั้นเป็นตำรวจและอยากจะขอตรวจสอบผับหน่อยแต่มันเนี่ยก็ไม่ยอมทำให้มาซอกโดนั้นชกไปที่หน้าของมันหลังจากนั้นเขาก็ได้มารื้อค้นตู้ในผับแล้วก็ได้เจอกับแป้งที่มีชื่อว่าไฮเปอร์ก่อนที่เขาจะเอาภาพสเก็ตไปคุยกับอุนจุนด้านอุนจุนนั้นก็บอกว่าผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าฮิโรชิเขามาที่ร้านนี้สัปดาห์ละครั้งและที่ยิ่งไปกว่านั้นนั่นก็คือเขาเป็นยากุซ่าที่มาจากประเทศญี่ปุ่นมาซอกโดเมื่อได้ที่อยู่ของฮิโรชิที่อินชอนก็ได้ส่งข้อความไปหาหัวหน้าให้ไปตามสถานที่แห่งนี้ส่วนทางด้านหัวหน้ากับลูกน้องก็ได้ไปตามสถานที่ที่มาซอกโดให้มาซึ่งตัวของฮิโรชิกับเพื่อนนั้นมันก็เล่นแป้งอยู่ในห้องทางทีมตำรวจเนี่ยก็ได้เคาะประตูหน้าห้องของมันและก็บอกกับพวกมันว่าพวกเขาเป็นคนมาส่งแก๊สและเมื่อพวกมันเปิดประตูแง้มออกมาพวกเขาเลยบุกเข้าไปในห้องทันทีแล้วก็เกิดการต่อสู้กันแต่สุดท้ายตำรวจก็ยิงปืนช็อตไฟฟ้าให้มันล้มลงไปกับพื้นหลังจากนั้นพวกเขาก็รื้อแป้งในห้องของมันเป็นหลักฐานก่อนจะลากตัวฮิโรชิเข้าไปในรถและระหว่างที่อยู่ในรถพวกเขาก็ถามฮิโรชิว่าพวกแกเอาปืนนี้มาจากที่ไหนเพราะนี่มันเป็นปืนของตำรวจซึ่งเราก็จะได้รู้นะครับว่าฮิโรชินั้นแอบขโมยปืนมาซึ่งตำรวจที่โดนขโมยนั้นก็คือผู้กองจองซึ่งถูกทรมานและถูกฆ่าตายตอนต้นเรื่องและระหว่างที่คนในรถดีใจกันอยู่นั้นจู่ๆก็มีรถคันหนึ่งพุ่งชนใส่ตำรวจอย่างจังแล้วคนที่ขับรถชนก็เอาแป้งกลับไปที่รถของมันซึ่งในตอนนั้นฮิโรชิก็ได้ฟื้นจากอาการสลบและก็บอกกับพวกมันว่าให้พาตัวเขาไปด้วยแต่คนที่มาเอาแป้งนั้นก็ไม่สนใจ แล้วมันก็ตัดสินใจฟันไปที่ฮิโรชิและเราก็พบว่าพวกมันเนี่ยก็คือพวกของซองชอนนั่นเองนอกจากนั้นมันก็บุกเข้าไปหาโทโมะก่อนจะถามกับเขาว่าปล่อยตำรวจให้รู้เรื่องนี้ได้ยังไงโทโมะเนี่ยก็บอกว่าใครจะไปรู้แต่ซองชอนนั้นก็ได้กระชากหัวโทโมะขึ้นมาและก็บอกกับเขาว่าก็อย่าให้รู้สิและก็สั่งว่าให้แพ็คของใหม่ด้วยเพราะตอนนี้ใกล้ถึงเวลาส่งของแล้วส่วนทางด้านมาซอกโดกับมินแจได้เดินทางไปเยี่ยมหัวหน้าของเขากับเพื่อนตำรวจที่โรงพยาบาลทันทีจากนั้นดงกูซึ่งเป็นเพื่อนเก่าของมาซอกโดก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลและก็บอกว่าปืนที่พวกเขายึดมากับแป้งนั้นเป็นปืนของผู้กองจองมาซอกโดเนี่ยก็ถามกลับไปว่าแล้วไอ้แป้งนี้มันเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ดงกูเนี่ยก็บอกว่าเมื่อสามปีก่อนพวกแก๊งยากุซ่านั้นเอาแป้งนี้มาปล่อยที่ประเทศของเราส่วนทางด้านโทโมะก็ได้มาหาคิมซึ่งเป็นคนแพ็คแป้งไฮเปอร์และบอกกับเขาว่าเขาคุยกับหุ้นส่วนแล้วและเขาก็บอกกับคิมว่าเขาจะมอบหมายให้คิมดูแลในส่วนของฮิโรชิซึ่งนั่นก็ทำให้คิมเนี่ยดีใจเป็นอย่างมากนะครับส่วนทางด้านของมาซอกโดก็ยังตามสืบเรื่องของแป้งไฮเปอร์ต่อไปโดยเขามาหาตำรวจท้องถิ่นที่เคยทำคดีนี้แล้วและก็พบว่าคนที่ดูแลคดีนี้อยู่นั่นคือซองชอนโดยมันเป็นตำรวจที่ทลายแก๊งฉลามขาวเมื่อสองปีก่อนและมันก็รับอาสาในการขนย้ายเข้ามาในประเทศตัวเองด้านมาซอกโดเลยถามไปและบอกว่าได้ข่าวว่าเขานั้นทำคดีแป้งไฮเปอร์อยู่แต่ซองชอนเนี่ยก็โกหกอย่างหน้าตาใสว่าเขานั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยเมื่อไม่ได้ข้อมูลอะไรมาซอกโดนั้นจึงขอตัวกลับหลังจากนั้นเขาก็โทรหาดงกูเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมดงกูเนี่ยก็บอกว่าเขามีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้อยู่คนหนึ่งซึ่งมันก็มีชื่อว่าเชอรี่และระหว่างที่เชอรี่ขับรถออกไปนั้นมาซอกโดก็ได้มาจอดรถขวางทางไว้แล้วก็ลงมาบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยแต่มันเนี่ยก็ไม่ยอมและยังได้โชว์สเต็ปกังฟูก่อนจะปล่อยหมัดออกไปแต่มาซอกโดก็ได้กันหมัดของมันได้ก่อนจะชกหน้าไปที่มันเต็มๆจนมันล้มลงหลังจากนั้นมาซอกโดก็ลากเชอรี่มาหาดงกูแล้วดงกูนั้นก็เล่าทุกอย่างให้กับเชอรี่ฟังแล้วเราก็พบว่าเชอรี่นั้นทำธุรกิจแต่รถมือสองรวมถึงเปิดผับอีกด้วยแล้วยังบอกอีกว่าผับของเขานั้นมียากุซ่าญี่ปุ่นเข้ามาขายแป้งที่ผับอยู่บ่อยครั้งและคนคนนั้นก็คือโทโมะซึ่งเป็นมือขวาของซองชอนนั่นเองมาซอกโดเนี่ยก็บอกกับเชอรี่ว่าให้พาเขาไปหาโทโมะหน่อยส่วนทางด้านหัวหน้ายากุซ่าที่ญี่ปุ่นซึ่งเป็นตัวการใหญ่ของการนำแป้งมาปล่อยที่เกาหลีตอนนี้เขาได้รู้แล้วว่าโทโมะมันได้เอาแป้งเก็บไว้ที่ตัวเองเขาจึงสั่งให้มือดีของเขาที่มีชื่อว่าลิกกี้ไปที่เกาหลีเพื่อตามล่าหาโทโมะซะและหนังก็ตัดมาที่ซองชอนในวันนี้มันต้องไปส่งแป้งให้กับเจ้าแม่สัญชาติจีนและเมื่อมาถึงที่ตกลงกันโทโมะก็ได้โทรมาหาซองชอนและก็บอกว่านายใหญ่ที่ญี่ปุ่นรู้เรื่องที่พวกเขาเอาแป้งของเขามาขายเองแล้วเพราะว่าเรามีลูกน้องเป็นหนอนบ่อนไส้และโทโมะก็รีบบอกอีกว่าเขาจะเก็บแป้งนี้ไว้เพื่อเป็นตัวประกันและก็ขอให้ซองชอนดูแลตัวเองด้วยเพราะในตอนนี้พวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายทั้งเรื่องที่นายใหญ่ส่งมือดีมาตามล่าพวกเขา รวมถึงตำรวจอย่างมาซอกโดก็ยังไล่ล่าพวกเขาอยู่ด้วยเมื่อได้รับสายจากโทโมะซองชอนก็ได้บอกกับเจ้าแม่ว่าพอดีเรามีปัญหาจะขอเลื่อนนัดการส่งของซึ่งเจ้าแม่นั้นก็ยอมอนุโลมให้และเธอก็บอกว่าเธอให้เวลาพวกเขาสองวันแล้วถ้าสองวันไม่สามารถหาแป้งมาได้พวกแกซวยแน่และในตอนนั้นลิกกี้ได้บุกมาสำนักงานของโทโมะลิกกี้ได้ถือดาบคาตานะไปบุกกับพวกลูกน้องของโทโมะจนมันตายกันละนาวแต่ก็ยังหาตัวโทโมะไม่เจอส่วนทางด้านของมาซอกโดนั้นเขาก็ได้พาตำรวจมาที่ผับของเชอรี่เชอรี่บอกกับมาซอกโดว่าตอนนี้พวกยากุซ่าเข้ามาในร้านของเขาแล้วแต่ไม่รู้ว่าโทโมะมาด้วยไหมต้องลองเข้าไปดูเองและเมื่อเข้าไปในร้านมาซอกโดก็ถามหาโทโมะแต่ก็พบว่าโทโมะนั้นไม่อยู่แต่คนที่อยู่นั้นก็คือคิมซึ่งเป็นคนแพ็คแป้งของโทโมะด้านมาซอกโดนั้นก็พยายามคุยด้วยดีๆเพื่อจะถามข้อมูลเกี่ยวกับโทโมะแต่ว่ามันก็ได้ยียนกวนประสาทแล้วเอามือไปแตะตัวเขามาซอกโดเลยต้องบู๊กับพวกของคิมโดยเขาต่อยหมัดเดียวล่วงกันละนาวแล้วในตอนนั้นขณะที่คิมกำลังนอนหน้าแนบพื้นอยู่มาซอกโดก็ถามไปว่าโทโมะอยู่ไหนส่วนทางด้านของซองชอนเขาก็ได้สืบจนรู้ว่าโทโมะมันอยู่ที่คอนโดลับส่วนตัวของมันแล้วในตอนนี้มันก็จะหนีพร้อมกับแป้งรวมถึงเงินมัดจำจากเจ้าแม่ซองชอนนั้นก็จะไปหาเขาแต่นั่นมันก็ไม่ทันการนะครับเพราะว่าหนอนบ่อนไส้ของโทโมะเขานั้นได้พาลิกกี้ไปหาโทโมะถึงคอนโดก่อนและนอกจากลิกกี้ซองชอนที่จะไปหาโทโมะมาซอกโดเนี่ยก็รู้แล้วว่าโทโมะนั้นอยู่ที่ไหนเขาก็เลยยกพวกมาเหมือนกันแล้วในขณะที่ขับรถอยู่นั้นเขาก็ได้เห็นว่าโทโมะมันอยู่ในรถและจะขับหนีไปเขาเลยบอกให้มินแจหยุดรถของมันไว้ด้านมินแจก็ได้ขับรถชนรถของมันแล้วทั้งสองคนก็ลงมาจากรถและออกมาซัดกันในตอนนั้นโทโมะก็อาศัยจังหวะนั้นช่วงชุลมุนจะวิ่งหนีออกไปมาซอกโดเมื่อเห็นดังนั้นเขาเนี่ยก็จะวิ่งตามคนร้ายไปแต่เมื่อเหลือบไปเห็นก็พบว่ามินแจกำลังถูกพวกมันเล่นงานอยู่เขาเลยต้องเข้าไปช่วยมินแจก่อนซึ่งตอนนั้นเองรถของลิกกี้ที่ขับเข้ามาก็ได้มาชนพวกเขาเต็มๆนั่นทำให้มาซอกโดนั้นได้รับบาดเจ็บส่วนทางด้านของซองชอนเมื่อดูกล้องวงจรปิดผ่านโทรศัพท์มือถือก็พบว่าตอนนี้โทโมะมันอยู่ในมือของลิกกี้และในตอนนั้นลิกกี้ก็ได้ซ้อมโทโมะและก็ให้ลูกน้องของเขาล็อกตัวไว้ก่อนที่มันจะซ้อมไปเรื่อยๆและก็ถามออกมาว่าแกกล้ายักยอกของนายใหญ่ไปได้ยังไงแล้วก็ชกไปที่หน้าของมันโทโมะจึงได้พูดออกมาว่าซองชอนมันบีบบังคับให้เขาทำอย่างนี้และลิกกี้เนี่ยก็ถามว่าตอนนี้แป้งอยู่ที่ไหนแต่มันเนี่ยก็ปากแข็งและก็ยังไม่ตอบสักทีนะครับด้านลิกกี้นั้นก็รู้สึกรำคาญกับไอ้นี่เต็มทนเลยตัดสินใจแทงเข้าไปที่มันก่อนจะสั่งลูกน้องให้ไปตามหาแป้งซึ่งเขามั่นใจว่าแป้งนั้นต้องอยู่ในที่ที่มันเคยอยู่อย่างแน่นอนเมื่อเช้าวันรุ่งขึ้นมาซอกโดได้ข่าวมาว่าตอนนี้โทโมะได้ตายไปแล้วเขาจึงมาสอบปากคำกับคิมต่อและก็ถามคิมไปว่าเขานั้นเกี่ยวข้องกับโทโมะยังไงซึ่งเขาก็ได้พูดออกมาโดยน้ำเสียงบริสุทธิ์ว่าเขานั้นไม่ได้ทำอะไรชั่วๆเลยสิ่งที่เขาทำนั้นก็คือแพ็คแป้งให้กับลูกพี่แค่นั้น มาซอกโดเนี่ยก็พูดออกมาว่าแค่แพ็คแป้งก็ชั่วแล้วก่อนจะถามต่อไปว่าเขานั้นรู้ไหมว่าคนที่มาดักทำร้ายพวกตำรวจของเขามันคือใครซึ่งคนที่ทำนั่นก็คือซองชอนนั่นเองแต่ว่าคิมนั้นก็ไม่รู้จักซองชอนแต่เขาก็ได้บอกข้อมูลว่าโทโมะนั้นมีหุ้นส่วนเป็นคนเกาหลีก่อนที่เขาจะเขียนแผนภาพอธิบายแผนการทำงานของวงจรค้าแป้งโดยเริ่มจากนายใหญ่ชาวญี่ปุ่นเป็นคนปล่อยมาให้กับโทโมะและฮิโรชิเพื่อนำมาปล่อยที่เกาหลีโดยมีคนเกาหลีคอยอำนวยความสะดวกซึ่งคนคนนั้นก็คือซองชอนนั่นเองแต่ในตอนนั้นพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่าคนเกาหลีคนนั้นก็คือซองชอนหลังจากนั้นก็เกิดปัญหาขึ้นเมื่อนายใหญ่ชาวญี่ปุ่นหรือว่าโทโมะนั้นขโมยแป้งไปขายเองเขาก็เลยส่งมือดีของเขาที่มีชื่อว่าลิกกี้ให้มาตามเก็บซึ่งเมื่อมาซอกโดได้ฟังแล้วเขาเนี่ยก็เข้าใจทุกอย่างแล้วก็บอกว่าเป้าหมายสำคัญของเราตอนนี้นั่นก็คือตามหาแป้งให้ได้เพราะมันคือตัวการของทุกอย่างและในตอนนั้นดงกูเนี่ยก็โทรมาหาเขาและก็บอกว่าพวกเราเจอร่างของผู้กวางจองแล้วซึ่งเรากู้ศพขึ้นมาจากแม่น้ำและคนตกปลานั้นก็บังเอิญเจอร่างของเขาแล้วก็สันนิษฐานว่าเขาคงตายในวันที่หายตัวไปด้านมาซอกโดเลยเดินทางไปที่โรงพยาบาลทันทีและนั่นทำให้เขาในแค้นมากเพราะว่าข้าราชการที่ทำเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองอย่างพวกเขาต้องถูกพวกค้าแป้งฆ่าตายส่วนทางลูกน้องของซองชอนเขาก็ยังตามล่าแป้งไม่เลิกโดยได้มาที่สำนักงานของโทโมะและพยายามจะรื้อทุกอย่างเพื่อตามหาแป้งซึ่งในตอนนั้นที่พวกมันรื้ออยู่นั้นลิกกี้ก็ได้โผล่เข้ามาในสำนักงานและก็คิดว่าคนที่เข้ามานั้นคือซองชอนตัวจริงเขาเลยสั่งให้ลูกน้องไปจัดการมันแต่เมื่อมองหน้ากันก็พบว่าคนนั้นไม่ใช่ซองชอนดาลิกกี้ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเหรออย่างนี้ก็น่าสนุกไปใหญ่และเขาก็ได้ชักดาบคาตานะมาฟันมันทันทีในเช้าวันรุ่งขึ้นซองชอนก็พบว่าลูกน้องของเขานั้นโดนฆ่าตายไปแล้วและเขาก็รู้ทันทีว่านี่คือฝีมือของลิกกี้อย่างแน่นอนและวันนี้ก็เป็นวันสำคัญของเขาเพราะว่าเป็นวันที่เขานัดส่งของกับเจ้าแม่ซึ่งเขานั้นก็ยังไม่เจอแป้งของโทโมะเลยเขาจึงได้บุกเข้าไปยังรังของเจ้าแม่เพื่อจะไปสารภาพความจริงแต่ก็ยังไม่ได้คุยกับเจ้าแม่เมื่อลูกน้องของเจ้าแม่เห็นว่ามันเดินมามือเปล่าก็ตบเข้าไปที่หน้ามันอย่างจังและก็บอกว่านี่แกคิดเล่นตุกติกเหรอไม่รู้หรอว่าเธอนั้นเป็นมาเฟียจากจีนและทันใดนั้นซองชอนก็ตอบโต้ด้วยการสู้กลับแล้วก็ได้ฆ่ากาดจนตายก่อนจะได้มาคุยกับเจ้าแม่ส่วนทางด้านตำรวจอย่างมาซอกโดก็ได้ตามมาที่สำนักงานของโทโมะแล้วเขาก็ได้เจอศพลูกน้องของซองชอนซึ่งเขานั้นก็ขับรถกลับไปในระหว่างที่อยู่ในรถเขาก็สงสัยขึ้นมาว่าลูกน้องของซองชอนมันจะมาหาอะไรที่สำนักงานของโทโมะตอนเวลาตีสองแล้วเขาก็คิดว่ามันคงมาหาแป้งนี่แหละแต่ปัญหาก็คือแป้งมันอยู่ที่ไหนคิมเลยแสดงความคิดเห็นว่าพอดีนั้นเขารู้จักกับสมาคมเรือยอชต์ของพวกยากุซ่าอยู่ถ้าเราไปที่นั่นอาจจะได้ข้อมูลก็ได้ ด้านมาซอกโดนั้นเลยตัดสินใจไปที่นั่นทันทีเพราะว่าเขาก็เข้าตาจนเหมือนกันและเมื่อไปถึงสมาคมเรือยอชต์ที่ท่าเรือพวกเขาก็ได้เจอกับยากุซ่าแล้วก็พบกับยากุซ่าคนหนึ่งซึ่งเขาจำได้ว่าเคยสู้กับมันที่ลานจอดรถพวกมันทั้งสี่คนเลยพุ่งตรงเข้ามาหามาซอกโดแต่ทว่ามาซอกโดนั้นเขาก็สามารถใช้หมัดเปล่าๆจัดการพวกมันล้มไปทั้งสี่คนอย่างง่ายดายก่อนจับพวกมันมัดและก็สอบปากคำซึ่งมาซอกโดนั้นก็สอบถามไปว่าพวกแกมาทำอะไรที่เกาหลีแล้วแป้งอยู่ที่ไหน ซึ่งพวกยากุซ่านั้นก็ตอบกลับไปว่าพวกมันไม่รู้เลยแล้วพวกเราก็ยังตามหาอยู่เหมือนกันมาซอกโดเนี่ยก็ได้รื้อเก๊ะแล้วก็ไล่ดูกุญแจไปเรื่อยๆและก็เห็นว่ามีกุญแจลำหนึ่งของเรือที่ชื่อว่าลูซี่เขาจึงตัดสินใจไขเข้าไปเพื่อดูเรือลำนั้นและก็พบว่ามันคือที่ผลิตแป้งของโทโมะและก็เจอกับตู้เซฟตู้หนึ่งมินแจนเนี่ยก็ได้บอกกับเขาว่าลูกพี่โชว์ฝีมือหน่อยเขาก็บอกว่าตู้เซฟนะเว้ยมันต้องใช้สมองมากกว่ากำลังเขาจึงพยายามปลดตู้เซฟแต่ว่าเขาเนี่ยก็หงุดหงิดที่ไขไม่ออกจนเขานั้นต้องใช้กำลังอยู่ดีมาซอกโดนั้นก็กระชากประตูดึงเซฟออกมาแต่เขานั้นก็ไม่เจออะไรและเขานั้นก็คิดขึ้นมาได้ว่าโทโมะนั้นมันน่าจะถ่วงน้ำซ่อนแป้งเอาไว้และเมื่อเขาดึงทุ่นที่จมน้ำอยู่ก็พบว่านั่นมันคือแป้งจริงๆและในตอนนี้คนที่ได้แป้งของนายใหญ่ชาวญี่ปุ่นไปครอบครองนั่นก็คือพวกของตำรวจนะครับด้านมาซอกโดนั้นบอกกับลูกน้องว่าเขานั้นสงสัยในตัวผู้กองซองชอนมาตลอดและเขาก็จะวางแผนอะไรบางอย่างโดยเขาจะวางแผนให้เชอรี่โทรไปหาซองชอนแล้วให้บอกว่าเขามีแป้งยี่สิบโลอยู่ในมือแล้วก็ให้เขาถือถุงแป้งให้มันเห็นมันจะได้เชื่อซองชอนนั้นก็ถามเชอรี่กลับมาว่าเขานั้นต้องการอะไรด้านเชอรี่ก็บอกว่าแก๊งฉลามขาวเคยทำงานที่นี่มาก่อนให้เขานั้นดึงเชอรี่กลับเข้าไปในเกมแล้วเขาจะส่งแป้งให้กับซองชอนแล้วถ้าเขาไม่ตกลงก็จะขายแป้งนี้ให้กับคนอื่นซึ่งด้านซองชอนนั้นก็ตอบตกลงแล้วก็นัดให้มาเจอกันแต่ก่อนที่จะไปเจอกันซองชอนนั้นต้องกำจัดลิกกี้ซึ่งเป็นก้างขวางคอเขาอยู่ด้านซองชอนกับลูกน้องก็บุกเข้าไปหาลิกกี้ถึงที่ในตอนที่ลิกกี้สังสรรค์อยู่แล้วมันก็เอาปืนจ่อไปที่หัวและก็ถามว่าแกต้องการแป้งใช่ไหมและถ้าต้องการให้มาร่วมมือกันเมื่อถึงเวลานัดเชอรี่ก็ได้มาถึงสถานที่ซองชอนก็ได้บอกให้เขาขึ้นไปชั้นสองส่วนด้านมาซอกโดก็ตามมาห่างๆเขาได้ขึ้นไปชั้นสองเหมือนกันแล้วก็สั่งให้ลูกน้องเขารออยู่ที่รถเมื่อเชอรี่ขึ้นไปชั้นสองก็พบว่าคนที่รออยู่นั้นไม่ใช่ซองชองแต่กลับเป็นลิกกี้ซึ่งเขาก็รู้แล้วนะครับว่าตัวเองเนี่ยซวยแล้วส่วนทางด้านของมาซอกโดนั้นเขานั้นก็โดนลูกน้องของลิกกี้เอาไม้มาฟาดหัวจนสลบไปกองกับพื้นซึ่งซองชอนนั้นมันก็รู้นะครับว่าตำรวจเนี่ยมาที่นี่มาเลยบุกไปหามินแจกกับพวกตำรวจถึงที่รถและก็ลากเขาออกมากระทืบก่อนที่จะเอาแป้งไป ส่วนทางด้านของลิกกี้เมื่อเขาเปิดกระเป๋าของเชอรี่เนี่ยก็พบว่ามันมีแต่เกลือก็ถามกลับไปว่าแป้งอยู่ที่ไหนด้านเชอรี่ก็บอกว่าเขาไม่รู้และในตอนนั้นตำรวจก็เข้ามายังที่เกิดเหตุลิกกี้เลยได้ฟาดเชอรี่ให้มันสลบแล้วก็ได้พาตัวมาซอกโดไปซึ่งในตอนนั้นลิกกี้ก็ได้ให้ลูกน้องเอาไม้ฟาดไปที่มาซอกโดคนละทีเพื่อให้เขายอมบอกออกมาว่าแป้งอยู่ที่ไหนและในตอนนั้นซองชอนก็โทรเข้ามาหาลิกกี้และบอกว่าแกนี่มันโง่จริงๆเขานั้นได้แป้งมาแล้วและพอได้ยินแบบนั้นมาซอกโดเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาและก็ซัดลูกน้องของลิกกี้และก็บอกกับเขาว่าถ้าซองชอนได้แป้งไปแล้วเรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่ามาซอกโดนั้นได้ชกมือขวาของลิกกี้ก่อนจะบุกเข้าไปจัดการมันแม้ว่ามันจะใช้ดาบคาตานะแต่นั่นก็ไม่ขนามือของมาซอกโดเลยซึ่งในตอนนั้นซองชอนก็ได้วางแผนหนีโดยติดต่อกับเจ้าแม่ชาวจีนเพื่อให้เธอนั้นเอาเรือมารับในตอนที่มันจะหนีไปนั้นมาซอกโดก็ได้ขับรถชนเข้าไปที่รถของมันด้านลูกน้องของซองชอนก็ลงมาเพื่อจัดการกับมาซอกโดซองชอนเนี่ยเอาไม้เบสบอลฟาดไปที่เขาแต่ทว่าเขานั้นก็ได้ชกมันกลับไปจนมันล้มลงเมื่อเห็นว่ามันจะสู้ไม่ได้ซองชอนเลยไปนีประนอมโดยการถามว่าเอาอย่างนี้ไหมเรามาแบ่งเงินกันคนละครึ่งซึ่งด้านมาซอกโดนั้นก็บอกว่าไร้สาระถ้าเขาจับตัวซองชอนได้ยังไงเขาก็ได้เงินโบนัสเยอะอยู่แล้วเมื่อการเจรจาไม่ลงตัวซองชอนก็ได้เข้าไปสู้ตัวต่อตัวกับมาซอกโดซึ่งฝีมือของพวกเขานั้นก็สูสีกันมากแต่มาซอกโดก็รวบรวมพลังชกเข้าไปที่ตัวของมันจนมันอาจเข้าไปกระแทกกับล็อกเกอร์และก็สลบไปก่อนที่ตำรวจนั้นจะขึ้นมาจัดการมันต่อและเมื่อภารกิจทุกอย่างเสร็จสิ้นเหล่าตำรวจที่ปฏิบัติภารกิจนี้จนสำเร็จก็รับเงินโบนัสกันทั่วหน้ายกเว้นมาซอกโดซึ่งหัวหน้านั้นให้เหตุผลว่าเขาพังของเยอะเกินไปแล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลงนะครับเรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้นั้นภาคสามเนี่ยโคตรมันเลยเลยครับและต่อไปผมนั้นจะสปอยภาคสี่ต่อเลยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับโดยหนังเรื่องนี้นั้นก็รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดหก คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนี่ก็เป็นหนังเรื่องแรกนะครับที่ผมนั้นได้เจอกับคะแนนของ Rotten Tomato ไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าโคตรมันเลยเลยครับและสุดท้ายก่อนจากกันผมก็ขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์และอีกหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและในวันนี้พวกเรา PUG Studio ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกับพวกเราได้ใหม่สวัสดีครับ